กลับมาแล้วจ้ากับเมนูแปลกใหม่จากต้นบุก ใครยังไม่เคยทานมาลองดูกันค่ะว่าทำยังไง ก่อนอื่นเลยก็คือต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ จากนั้นเราก็มาปอกเปลือกของต้นบุกกันค่ะ ใครที่บอกว่าไม่กล้ากินเพราะกลัวคัน วันนี้เรามีเคล็ดลับมาบอกค่ะว่าทำยังไงไม่ให้มันคัน สิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องเอาเปลือกออกค่ะ เพราะว่าเปลือกนี่แหละที่ทำให้เกิดความคัน ปอกเปลือกออกแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันค่ะ เพื่อที่เวลาต้มแล้วมันจะได้สุกเร็ว เมื่อกี้เราเตรียมน้ำร้อนไว้แล้ว ตอนนี้น้ำเดือดเราก็สามารถใส่ต้นบุกของเราลงไปได้เลยค่ะ ต้มจนกว่าจะสุกนะคะ ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมเครื่องแกงกันเลยค่ะ ใครที่ดูช่องนี้บ่อยๆ จะรู้ทางเลยว่าเราใช้เครื่องแกงอะไรบ้าง ซึ่งมีแค่ไม่กี่อย่างค่ะ นั่นก็คือขมิ้น พริก เกลือ เมื่อต้นบุกของเราสุกแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาปรุงแล้วค่ะ วันนี้เราจะใส่เป็นกบย่างเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้คืออร่อยมาก ลืมบอกไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ต้นบุกของเราไม่คันก็คือต้องใส่ของเปรี้ยวลงไปค่ะ ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นใบส้มป่อย บ้านใครไม่มีใบส้มป่อยก็สามารถใช้เป็นมะนาวหรือว่ามะขามได้ค่ะ